แจกเทคนิคการทอดโรตีให้นุ่มเหนียวแล้วก็ฟูแบบนี้ค่ะ สำหรับมือใหม่ค่ะสู่มือโปรได้ง่ายๆเลยนะคะ ในเรื่องของการฟาดโรตีค่ะ ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ทุกคน ทุกคนดูที่ขอบแป้งนะคะ ถ้าเกิดว่ามันยังมีขอบแป้งหนาๆให้เรากดเลยนะคะ กดจนมันเรียบเลยนะคะ อย่าให้เป็น ก้อนแป้งนูนๆขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็พักแป้งไว้แบบนี้นะคะ สักประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ แล้วค่อยเอามากดค่ะ แล้วหลังจากที่เรากดแล้วนะคะ ให้เสมอกันค่ะ อย่าให้มีช่วงที่แบบหนาหรือว่าไม่เสมอมันก็มีผลเหมือนกันนะคะ แล้วให้เราใส่น้ำมันในกระทะนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กระทะเปิดไฟกลาง กระทะให้มีความร้อนได้ระดับหนึ่งก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่โรตีเหมือนเราวอร์มกระทะค่ะ และหลังจากนั้นให้เรามาตบโรตีค่ะ การตบก็ต้องตบเลยนะคะ อย่ารอให้โรตีผ่านไปสักสองนาทีก็ไม่ได้ค่ะ ต้องตบเลยค่ะ ทุกอย่างเลยนะคะ มันมีส่วนค่ะ ทำให้โรตีนุ่มฟูแล้วก็เหนียว ทุกอย่างนะคะ อยู่ในคอร์สออนไลน์ของครูไลลาแล้วนะคะ อยากทำโรตีให้ได้แบบนี้ มือใหม่เข้าไปฝึกแป๊บเดียวก็เป็นมือโปรได้ง่ายๆค่ะ ครูสอนละเอียดและเข้าใจได้ง่ายๆ แล้วพบกันในคลาสค่ะ